ฟังให้จบแล้วคุณจะรักตัวเองเป็นนะคะ สัจธรรมของชีวิตกำลังสอนเราให้รู้ว่า อย่าคาดหวังอะไรจากใคร แม้คุณจะทำดีมากแค่ไหน ก็ได้แค่เสมอตัว เพราะในโลกใบนี้ มักมีแต่คนที่ตักตวงผลประโยชน์เข้าหาตัวเองกันทุกคน คนที่ไม่ได้ผลประโยชน์จากเราก็มักจะว่าเราไม่ดี คนที่เขาได้ผลประโยชน์จากเราก็พูดว่าเราเป็นคนดี แม้แต่สุนัขที่เลี้ยงไว้ ที่เราคิดว่าแสนซื่อสัตย์ ลองเผลอเอาไก่ทอดไปวางตรงหน้าดูสิ มันก็แง่งใส่ พี่น้องรักกันมาก เมื่อพ่อแม่จากไป ลองคุยเรื่องทรัพย์สินมรดกดูสิ บริษัทให้ความสำคัญเรามาก ลองต่อรองเงินเดือนดูสิ แฟนไม่มีทางเป็นอื่น ลองห่างกันไปนานๆดูสิ เพื่อนรัก รู้ใจกันมาก ลองขอความช่วยเหลือดูสิ ญาติมิตรดีต่อกันมาก ลองไม่มีเงิน ไม่มีผลประโยชน์ให้ดูสิ จงอย่าคาดหวังอะไรจากใครๆ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณจะพบว่าคนรอบข้างคุณนั้น ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังให้เป็น ยิ่งคาดหวังมาก ยิ่งผิดหวังมาก นี่คือเรื่องจริง เราจึงไม่ควรคาดหวังอะไรจากการคบคน คบได้ดีด้วยได้ แต่ไม่ต้องคาดหวังว่า